คำบรรยายต่อไปนี้เราจะให้น้องเนยน้องที่ฝึกงานเป็นคนพากย์ให้นะคะ เริ่มเลย
อ่า ตอนนี้นะคะพี่ลิต้าก็ได้ขึ้นเรือบรรทุก สินค้าก็คือมีทั้งพี่ลิต้าแล้วก็มีอ่ารถมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะคะมาที่นี่นี่ก็เป็นครั้งแรกของพี่เขานะคะก็ อาจอาจจะเป็น เอ่อครั้งแรกที่อ่า ทุลักทุเลหน่อยอ่า อันนี้ก็คือมานี่ก็ไม่รู้ว่าในบนเรือเนี่ยมีอะไรบ้างก็อาจจะมีมีปลั๊กอ่ะมีผ้าห่มมีที่นอนให้นะคะ พี่ลิต้าเนี่ยเขามาคนเดียวก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบ เออ feel แบบต้องดูแลตัวเองเนาะมาก็ อ่ะสักครั้งหนึ่งแบกนี่ตอนนี้แบกกระเป๋าแล้วฮะแบกกระเป๋า โอ้เราไม่รู้ว่าต้องไปไหนอันนี้ขึ้นน่าจะลงน่าจะลงเรือแล้ว เป็นการลงเรือที่เฮ้ยเราไปไหนดีวะเราต้องไปทำไงต่ออ่า ตอนนี้ต้องแบกของก่อนเพราะของน่าจะเยอะน่าดู ก็ นี่นะคะก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะไปออฟฟิศฮะสกูบ้าคลับของเรานะคะ อ่า เป็นเส้นทางตอนคืนที่ รถไม่ค่อยมี นี่อันนี้เป็นพี่พนักงานของทางสกูบ้าขับนะฮะ เป็น first time นะฮะ ไม่เคยมา รถก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะแล่นสักเท่าไหร่ แต่ได้อยู่ เวฟพลังแรง อันนี้น่ากำลังจะไปที่พักของเรานะฮะที่พักของเรา เสียงนี่น่าจะเป็น <laughs> เสียงล้อที่ ยังไม่ได้ลงน้ำมันนะฮะ น่าจะลำบากน่าดูว่าถือ <laughs> ถือถือกล้องไปด้วยขับรถไปด้วยโคตรโปรค่ะโคตรโปร อ๋อ เส้นทางที่พักเราน่าจะไกลพอสมควรนี่น่าจะ ถึงแล้ว ดีมากฮะพี่คนนี้ช่วยยกกระเป๋าให้เราด้วย
ให้น้องเขาอยู่ด้วยเจ๊บอก
เออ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 อะไรครับเนี่ย
ให้น้องเขาอยู่ด้วยก่อนแป๊บนึงพอดีว่าคุณเจ๊เขายังไม่มา
นี่นะคะดูจากสภาพรถแล้ว <laughs> มันต้อง <laughs> ใช้พลังคนมากกว่าพลังรถ อืมได้ที่พักแล้วอันนี้ น่าจะเป็นภาพตัดตอนไป ทางสกูบ้าครับ เช้าอันสดใส ฝรั่งเยอะมากนี่ผู้ชายเยอะสุดๆ โอ้เสียงแต่ช่างเยอะจริงๆ เราก็ต้องลัดรอนะครับเพราะว่า เป็นมอไซค์ถ้ารถใหญ่ก็จะติดหน่อย โอ้ฝรั่งก็เดินไม่ดูรถเลย นี่บรรยากาศนะฮะตอนเช้า สวยมากฮะธรรมชาติ มาที่นี่ต้องระวังเรื่องการขับรถด้วยนะฮะ ถ้าขับไม่ดีก็สามารถโครมได้เลยทีเดียว นี่เป็นบรรยากาศเช้าๆนะฮะ ที่ริมหาด โอ้ แนะนำให้ทาครีมกันแดดนะฮะตอนเช้า ถึงแดดมันจะดีแต่ก็น่าจะดำอยู่
ตั้งกล้องวางไว้บนพื้นใช่ปะมันสรุปว่ามันเห็นเหนียงเว้ยทุกคน ฉันฉันอยากจะ crazy มาก ก็คือวันนี้เรามาเกาะเต่าวันแรกนะ เราออกจากท่าเรือชุมพรอ่ะ อ๋อประมาณสามทุ่มที่ท่าเรือทะเลซับ แล้วก็ถึงเกาะเต่าวันนี้ตอนเช้าตอนสี่โมงสี่โมงเช้า แล้วเราก็รอคนขับรถตื่นมารับเราคือตอนหกโมงเช้า คือฉันกลัวมากตอนที่ฉันรอที่ท่าเรือก็คือแบบ ฉันผู้หญิงคนเดียวด้วยตอนนั้นแล้วก็เหมือนมีคนมองอะไรอย่างเงี้ย อ้อเกือบเกือบลืมเล่าว่าเราเอามอเตอร์ไซค์มาด้วยหนึ่งคันเรารู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมาก เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะเรารู้สึกว่าการอยู่เกาะมันต้องมีมอเตอร์ไซค์จริงๆถ้าแบบมันไม่มันไม่มีมอเตอร์ไซค์ไปไหนมันก็ลำบาก เออ
เรื่องจริงฮะใครที่มีมอไซค์แนะนำฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของที่พักของเรานะฮะ ถ้าอยู่คนเดียวก็จะอินดี้หน่อยฮะ ตอนนี้เราน่าน่าจะแต่งหน้าฮะ เพื่อไปทำงานที่สกูบ้าคลับของเรา อ่า น่าจะสวยได้ที่แล้ว
เดี๋ยวลองมาดูดิ